นักเตะเชลซีนะครับกำลังเตรียมตัวกันอย่างขยันขันแข็งที่คอปแฮมในวันศุกร์ที่ผ่านมา เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมลอนดอนดาร์บี้ใหญ่ในวันอาทิตย์นี้ ที่พวกเรานะครับจะต้องไปออกไปเยือนเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็ หนึ่งในนักเตะที่ฝึกซ้อมอย่างหนักที่คอปแฮมก็คือเอนโซ เฟร์นันเดสและโค้ชของเรานะครับได้พูดถึงการพัฒนาการของมิดฟิลด์รายนี้หลังจากที่เขาเนี่ย ฟอร์มดีได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่ผ่านมานะครับโดยทำไป 2 ประตูและ 3 แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีก 4 นัดหลังสุดนะครับก็ พูดไว้แบบนี้นะครับบอกว่า เอนโซพัฒนามากโดยเฉพาะในแง่ของการเข้าใจเกมและตำแหน่งนะครับมาริสกาก็กล่าวอีกนะครับบอกว่า ตอนนี้เขาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง เข้าไปในกรอบเขตโทษและอยู่ในจังหวะที่สำคัญเสมอ นี่คือสิ่งที่เราต้องการจากผู้เล่นแนวรุก แน่นอนว่าเขายังสามารถพัฒนาได้อีก ไม่ใช่แค่เอนโซเท่านั้นแต่รวมถึงทั้งทีม แต่เขาอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องแล้วนะครับนอกจากนี้นะครับเฮดโค้ชของพวกเรานะครับยังพูดถึงการฝึกซ้อมที่คอปแฮมและเล่าให้ฟัง ถึงวิธีการที่เขานั้นทำงานร่วมกับนักเตะในแต่ละวันนะครับมาริสกานะครับบอกว่า ผมใช้เวลาหลายชั่วโมงในการทำความเข้าใจว่าผมเนี่ย จะช่วยให้พัฒนานักเตะขึ้นได้อย่างไร และทำให้พวกเขาเชื่อมั่นอย่างไร มาริสกานะครับก็ยังพูดต่อบอกว่า วันนี้เราจบ session การฝึกซ้อมและในครึ่งชั่วโมงสุดท้ายก็เป็น session พิเศษสำหรับนักเตะบางคนเพื่อช่วยพัฒนาพวกเขาเพิ่มเติม เราดูเกมย้อนดูเกมและพิจารณาว่าพวกเขานั้น สามารถพัฒนาอะไรได้บ้างผมมีผู้ช่วยโค้ชอยู่ 4-5 คนที่ใช้เวลาไปกับการดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตำแหน่ง การควบคุมบอลด้วยเท้าขวาการควบคุมบอลด้วยเท้าซ้าย การเล่นด้วยเท้าขวาการเล่นด้วยเท้าซ้ายนี่คือเรื่องพวกนี้ที่มันสำคัญกับนักเตะเหล่านี้นะครับนี่คือการพูดคุยกับ มาริสกานะครับที่เขาเรียกว่าอะไรออกบทสัมภาษณ์แล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยก็คือ 1 ช่วยพัฒนานักเตะ 2 เลยก็คือยังเชื่อมั่นนะครับในการที่นักเตะนั้นทำผลงานได้ดีอย่างเช่นเอนโซอย่างเงี้ยก็คือทำไปตั้ง2ประตูกับ3แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีก แค่4นัดหลังสุดนะครับนี่ก็คือแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบ success แล้วนะครับสำหรับฟอร์มของนักเตะที่ 4 นัดที่ผ่านมาเขาทำผลงานได้ดีนะครับเอ็นโซมาเรสกาก็คงแบบเชื่อใจแล้วแหละว่าในเรื่องของเกมรุกในเรื่องของการปั้นเกมในเรื่องของการยิงเนี่ยเอ็นโซคงจะพัฒนาขึ้นจริงๆนะครับอันนี้ผมขอชมเลยนะครับสำหรับมาเรสกาที่พูดบทสัมภาษณ์นี้แล้วกันนะครับ มาดูกันที่นะครับเอ็นโซมาเรสกานะครับพูดถึงงานเบื้องหลังและความมุ่งมั่นที่จะพัฒนานักเตะนั้นให้ดีที่สุด เอ็นโซมาเรสกานะครับเปิดเผยถึงงานที่เขานั้นและทีมงานโค้ชของเขาเนี่ยทำร่วมกับนักเตะเชลซีที่คอปแฮม เพื่อพัฒนาผลงานของพวกเขาและปลดปล่อยศักยภาพที่ยอดเยี่ยมให้เต็มที่ ในการแถลงข่าวก่อนเกมนะครับที่จะพบกับสเปอร์ในวันอาทิตย์นี้เนี่ย มาเรสกานะครับกล่าวถึงบทบาทของเขาที่สโมสรหลังจากถูกถามถึงเหตุผลที่เขานั้นประสบความสำเร็จ ตั้งแต่เข้ามาทำงานที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ กับเชลซีในตอนนี้ที่อยู่อันดับ 2 ของตารางพรีเมียร์ลีกและยังไม่เคยแพ้ใครใน แบบ ยูโรเปียนแคมเปญนะครับก็ มาเรสกานะครับก็พูดถึงหลายเรื่องเลยเนาะ พูดถึงเรื่องที่เป้าหมายหลักของมาเรสกาคือการพัฒนานักเตะและทีมไม่มากไปกว่านั้น มาเรสกานะครับย้ำชัดเลยนะครับมาเรสกานะครับบอกว่า ผมได้รับค่าจ้างเพื่อทำงานนี้เพื่อทำหน้าที่กับนักเตะและทีม ผมจึงมุ่งมั่นในเรื่องนี้และพยายามทำให้ดีที่สุดในทุกวัน ผมใช้เวลาหลายชั่วโมงเพื่อหาวิธีช่วยให้นักเตะนั้นพัฒนาขึ้น และทำให้พวกเขานั้นเชื่อมั่น วันนี้เราเพิ่งจบ session การซ้อมและในครึ่งชั่วโมงสุดท้ายก็เป็น session พิเศษสำหรับนักเตะบางคนเพื่อช่วยพัฒนาพวกเขานั้นเพิ่มเติมต่อไป เราดูเกมย้อนดูเกมและพิจารณาว่าพวกเขานั้น สามารถพัฒนาอะไรได้บ้าง ผมมีทีมผู้ช่วย 4-5 คนที่ใช้เวลาไปกับการดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่น การควบคุมบอลด้วยเท้าขวาเท้าซ้ายการเล่นตำแหน่งที่ถูกต้อง และการเคลื่อนไหวในสถานการณ์ต่างๆนอกจากการทำงานในสนามแล้วมาเรสกานะครับยังมุ่งเน้นที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและใกล้ชิดกับนักเตะในทีม นั้นแสดงออกมาในรูปแบบที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับแต่ละคน จากความคิดเห็นของเขานะครับหลังเกมกับเซาแธมป์ตันเนี่ยเกี่ยวกับความจำที่เป็นการพัฒนาของโนนี่มาดูเอเก้ มาเรสกานะครับชี้แจงว่า นี่เป็นเพียงวิธีหนึ่งที่เขาใช้ในการผลักดันให้นักเตะนั้น ดึงศักยภาพออกมาให้ได้มากที่สุด มาเรสกานะครับบอกว่าเหตุผลเดียวที่ผมพูดถึงเรื่องนี้เมื่อวันก่อนคือผมนั้นต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับโนนี่ มาเรสกานะครับบอกว่า วิธีเดียวที่จะทำให้เขานั้นดีขึ้นคือผลักดันเขาในทุกๆครั้ง โดยรวมแล้ว เขานั้นทำได้ดีมากตั้งแต่เราเริ่มงานทำงานร่วมกัน แต่บางครั้งเขาก็มีช่วงฟอร์มตกลงมา ซึ่งผมจะไม่ปล่อยให้เขานั้นตกไปอีกรอบ ในแง่ของสถิติเขาทำได้ยอดเยี่ยมทั้งการยิงประตูทั้งการแอสซิสต์และการเล่นเกมรับหรือการเพรสซิ่ง เมื่อเรานั้นขอให้เขาทำ ผมชอบ ที่จะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับนักเตะ มาเรสกานะครับบอกว่า ในอดีตที่เลสเตอร์ผมมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับนักเตะซึ่งนี่คือสิ่งที่ผมพยายามทำที่นี่ เมื่อคุณพูดอะไรที่พวกเขานั้นไม่ชอบ บางทีพวกเขาอาจจะคิดว่าคุณนั้นไม่อยากใกล้ชิดกับพวกเขาแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นวิธีที่ผมนั้นแสดงให้เห็นว่าผมใส่ใจและดูแลพวกเขาโอ้โห เอาตรงๆอ่ะบทสัมภาษณ์นี้ก็คือนั้น เอาตรงๆอ่ะมาเรสกาก็หวังดีกับนักเตะ นั่นแหละนะครับแล้วก็เอนโซมาเรสกานะครับก็ชี้ชัดเลยนะครับว่า ทางด้านของโรเบิร์ตซานเชสเนี่ย คือหนึ่งเดียวที่การันตีตัวจริงในเกมที่จะเจอกับสเปอร์ มาเรสกานะครับ บอกว่า โรเบิร์ตซานเชสนะครับยืนยันว่าจะลงสนามในเกมบิ๊กแมตช์พบกับสเปอร์ในวันอาทิตย์นี้ หลังเกมที่เรานั้นชนะกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับเมื่อที่ผ่านมานะครับมาเรสกานะครับก็ถูกถามถึงแผนการจัดตัวผู้เล่นในนัดต่อไปนะครับและเขานั้น ก็ได้กล่าวติดตลกบอกว่า ในวันนั้น เราจะลงเล่นด้วยโรเบิร์ตซานเชสและอีก10คน นักเตะคนเดียวที่แน่นอนก็คือซานเชส แม้ว่าซานเชสนะครับจะมีจังหวะผิดพลาดสำคัญในฤดูกาลนี้ และสถานการณ์ในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ยังเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในหมู่แฟนบอลแต่ก็ดูเหมือนว่า มาเรสกานั้นจะคงเชื่อมั่นในตัวเขาสำหรับเกมสำคัญกับสเปอร์ Inside Chelsea นะครับกับคำวิจารณ์ต่อซานเชสนะครับในรายการ Inside Chelsea เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย มีการพูดถึงซานเชสอย่างเข้มข้นโดยแฟนบอลและครีเอเตอร์คอนเทนต์มาติดอาร์มานี่กล่าวว่า นี่คือหนึ่งในตำแหน่งที่ผมรู้สึกว่าเชลซีนั้นมีมาตรฐานสูงเสมอในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และหากพวกเขาต้องการยกระดับไปอีกขั้นพวกเขาจำเป็นต้องแก้ไขปัญหานี้ ส่วนอดีตกองหลังของเชลซีอย่างเจสันคันดี้นะครับก็กล่าวเสริมว่า ผมเข้าใจแฟนๆหลายคนที่ยังคงกังวลกับตำแหน่งผู้รักษาประตู แต่ผมคงคิดว่ามีในตอนนี้ก็คือสิ่งที่เรานั้นต้องใช้ไปก่อน และอาจจะ เห็นการปรับลดขนาดในทีมอนาคต ซานเชสนะครับเสียไปแล้วตอนนี้ 14 ประตูในฤดูกาลนี้แต่ยังคงเป็นตัวเลือกแรกของมาเรสกาขนาดนี้นะครับในใจจริงๆเนี่ยผมก็อยากให้ ทางฝั่งของ ฟิลิปจอร์แกนเซ่นนะครับได้เป็นตัวจริงบ้างเพราะว่าในบอลทงบอลถ้วยหรือในบอลลีกที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันล่าสุดเนี่ย พอเวลาเจอจริงลูกที่มันยากๆเนี่ยฟิลิปจอร์แกนเซ่นนั้นเซฟได้ปฏิกิริยาเร็วออกบอลใช้เท้าก็ได้ นะครับอยากให้มาเรสกานั้นลองให้โอกาสบ้างนะครับสำหรับ ฟิลิปจอร์แกนเซ่น อันนี้ขอฝากไว้แล้วกันนะครับมาที่สุดท้ายเลยแล้วกันนะครับก็อังเก้นะครับปอสเตโกคูนะครับมั่นใจในเกมพบกับเชลซีนะครับก็ กุนซือของสเปอร์นะครับอย่างอังเก้บอสเตโกคูนะครับแสดงความเชื่อมั่นในทีมของพวกเขาเนี่ยก่อนเกมใหญ่กับเชลซีในวันอาทิตย์นี้ โดยยอมรับว่าเชลซีนั้นอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมและมีขุมกำลังที่สมบูรณ์แต่ย้ำว่าสเปอร์ยังคงมีโอกาสสำคัญในฐานะเจ้าบ้านนะครับก็ อังเก้นะครับบอกว่า เชลซีกำลังทำได้ดีมากในตอนนี้พวกเขาอยู่ในช่วงเวลาที่ดีทั้งฟอร์มการเล่นและสุขภาพ จิตใจของนักเตะ ดูเหมือนว่าเขานั้นพร้อมเต็มที่เสมอ และปอสเตโกคูนะครับยังกล่าวว่า มันเป็นเกมที่ยากเสมอเมื่อเจอพวกเขาแต่เราจะเล่นในบ้านและเราจะต้องทำให้แน่ใจว่าเรานั้นจะโชว์ฟอร์มเหมือนที่เคยทำได้ในเกมอื่นๆผลงานที่ดีของสเปอร์กับเกมใหญ่ในฤดูกาลนี้นะครับปอสเตโกคูนะครับกล่าวถึงความสำเร็จของทีมและกับทีมระดับท็อปในลีกว่า เราทำได้ดีมากในการเจอกับทีมใหญ่บนหัวตารางไม่ใช่แค่ผลชัยชนะแต่ยังรวมถึงฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมด้วยไม่ว่าจะเป็นเกมกับแมนซิตี้แมนยูหรือแอสตันวิลล่า อย่างไรก็ตามนะครับเขานะครับไม่ได้มองข้ามปัญหาที่เกิดขึ้นในเกมก่อนหน้านี้และยังยืนยันว่าทีมนั้น ยังมีประเด็นที่ต้องแก้ไขปอสเตโกคูนะครับบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก่อนกับเกมที่ผ่านมายังคงได้รับการแก้ไข เราจะพักไว้ก่อนสำหรับตอนนี้เพราะเกมในวันอาทิตย์นี้สำคัญมาก เกมกับเชลซีที่กำลังอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงจะเป็นบททดสอบสำคัญอีกครั้งสำหรับสเปอร์ที่ต้องกลับมาสู่เส้นทางพรีเมียร์ลีกที่มั่นคงอีกครั้งนะครับก็ถือว่า ไม่ได้ทรงไม่ได้แซะอะไรนะก็ถือว่าเจ้าตัวนะครับสำหรับปอสเตโกคูก็คงมั่นใจแล้วว่าคงจะสู้เชลซีได้นะครับเดี๋ยวเราก็มารอดูกันนะว่า จะเป็นอย่างไรนะครับจะหมู่หรือจาก็รอดูกันนะครับสำหรับเชลซีกับสเปอร์นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับก็ วันนี้อาจจะแบบพูดติดๆขัดๆพูดลิ้นพันกันบ้างนะครับก็ต้องเข้าใจว่าผมก็ พูดตามตรงเลยนะครับทุกคน ผม ไปออกสังสรรค์บ้างนะครับแล้วที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็คือตี 3นะครับก็จะมีอาจเขาเรียกว่าอะไรจะมีลิ้นโพงลิ้นพันบ้างก็ขออภัยนะครับบางทีชีวิตเราก็ต้องผ่อนคลายเนาะ นะครับเดี๋ยวเราก็ยังไงผมก็ต้องอัดคลิปลงทุกวันนะครับเพื่อทุกคนที่ เข้ามาดูเนี่ยไม่ว่าจะเป็น10วิว20วิวเนี่ย ผมแบบ respect ทุกคนอยู่แล้วนะครับผมนับถือทุกคนอยู่แล้วที่เข้ามาดูนะครับผมให้ความยอมรับแล้วก็ ผมขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับสำหรับที่เข้ามาดูนะครับขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกัน วันอาทิตย์นะครับที่ preview เกมจริงๆนะครับอันนี้แค่เป็นบทสัมภาษณ์แล้วกันนะครับอาจจะมีลิ้นพันนะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย